สวัสดีครับ ผมชื่อนายโกวิท จิตต์คงสง เป็นนักศึกษาคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอถึงพัฒนาการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านสองแพรก ตำบลไทรทอง อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งหมู่บ้านสองแพรกเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในชายแดนระหว่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีกับจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นทางผ่านที่มีถนนสายหลักเส้นควนสว่างเขาพนมตัดผ่านทำให้มีผู้คนสัญจรไปมามากมาย มีป่าไม้ลำคลอง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน ที่มีลำคลองสองสายมาบรรจบกัน ที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ เป็นคลองน้ำแดงนะครับที่ไหลมาจากตำบลพรุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งจะไหลนะครับผ่านทางหมู่บ้านสองแพรกนะครับ ซึ่งคลองที่ได้เห็นไปนะครับก็คือคลองพ่อทอครับที่ไหลมาจากเทือกเขาพนมเบญจาครับ ซึ่งคลองสองสายนะครับระหว่างคลองน้ำแดง และคลองพ่อทองนะครับจะไหลไปรวมกันนะครับ ที่บริเวณสองแพรกนะครับ และนี่ก็คือบริเวณที่คลองสองสายมาบรรจบกันครับ จึงเป็นที่มาของชื่อว่าสองแพรกครับ ในตำแหน่งที่ตั้งของบ้านสองแพรกนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลไทรทองอำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ต่อมาในด้านการคมนาคมนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ การคมนาคมนะครับ จะใช้การเดินเท้านะครับ บวกกับการเดินทางทางเรือ เนื่องจากเป็นหมู่บ้านนะครับที่มีลำคลองไหลผ่าน จะไหลไปรวมกันกับคลองอีปันที่อำเภอพระแสงอีกที ในสมัยที่อำเภอชัยบุรียังไม่ได้แยกออกมาจากอำเภอพระแสง แต่ยังอยู่ในอำเภอพระแสงในการไปติดต่อราชการเดินทางลำบาก เลยมีการเดินทางทางเรือ โดยหลักฐานที่น่าบ่งบอกได้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้หรือคลองสายนี้ เป็นลำคลองที่ใช้ในการเดินทางทางเรือ เพราะมีการค้นพบขุดเรือเมื่อปี 2562 เป็นเรือไม้ตะเคียนโบราณ คาดว่ามีอายุประมาณ100 ปี ชาวบ้านช่วยกันขุดและนำขึ้นมาได้ และได้นำมาไว้ที่วัดสองแพรก และต่อมาประมาณปี 2525 ได้มีการสร้างถนนตัดผ่านหมู่บ้านคือถนนควนสว่างเขาพนม ทำให้ชาวบ้านเปลี่ยนมาเดินทางบนถนนแทน วิถีชีวิตในก่อนประมาณ พ.ศ. 2510 ชาวบ้านจะใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวก การหาเลี้ยงชีพในตอนนั้นจะนิยมการชักหวายไปขาย เพราะตอนนั้นยังไม่มีการนำยางพารามาปลูก โดยประมาณปี พ.ศ. 2520 ได้มีการนำยางพารามาปลูก ทำให้ชาวบ้านมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น สามารถเลี้ยงชีพได้ เลี้ยงคนในครอบครัวได้ ส่วนในด้านการศึกษา เมื่อประมาณปี พ.ศ. 2472 มีการก่อตั้งโรงเรียนขึ้น โดยมีนายปลอดชูนาวาดำรงตำแหน่งเป็นครูใหญ่ ในเวลานั้นยังไม่มีอาคารเรียนจึงใช้วัดเป็นสถานที่เรียน ต่อมานะครับในปี 2506 ได้มีการสร้างอาคารเรียนขึ้น และย้ายมาเรียนที่สถานที่แห่งนี้ เลยตั้งชื่อว่าโรงเรียนวัดสองแพรก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ส่วนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม โดยประมาณก่อนปี พ.ศ. 2520 ในหมู่บ้านเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีทั้งป่าสน ต้นไม้ใหญ่ รวมไปถึงพื้นที่รกร้าง จนกระทั่งมียางพาราเข้ามาทำให้ป่าไม้ธรรมชาติค่อยๆลดน้อยลงไป ต่อมาโดยแหล่งชุมชนของหมู่บ้านสองแพรกมีดังนี้คือ 1. วัดสองแพรก ตั้งอยู่เลขที่ 125 หมู่ 2 ตำบลไทรทอง อำเภอไชยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี สร้างขึ้นเมื่อประมาณปี พ.ศ. 2458 เป็นที่เรียนหนังสือในสมัยก่อน และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และยังเป็นที่จัดกิจกรรมต่างๆภายในหมู่บ้านอีกด้วย 2. โรงเรียนวัดสองแพรก โรงเรียนวัดสองแพรกเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้าน โดยปัจจุบันโรงเรียนวัดสองแพรกเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษา มีนักเรียนจำนวน 220 คน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 12 คน 3. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งเมื่อก่อนจะตั้งอยู่ในวัด ต่อมาได้ย้ายออกมาตั้งอยู่ในที่ใหม่ ซึ่งก็ตั้งอยู่กับข้างวัดสองแพรก และในปัจจุบันศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเก่าได้ทุบทำลายทิ้งไปแล้ว 4. ศาลาหมู่บ้าน ศาลาหมู่บ้านเป็นที่ประชุมพบปะของคนในหมู่บ้าน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้บริเวณวัดสองแพรก เช่นเดียวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 5. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของหมู่บ้านสองแพรก 6. ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านสองแพรกเช่นกัน ในเรื่องประเพณีของคนในชุมชน ก็เป็นประเพณีที่พบเห็นได้ทั่วไปในภาคใต้ เช่น ประเพณีลากพระ ประเพณีส่งตายาย การเปลี่ยนแปลง หลักๆ ในการเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านจะมีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดก็ต่อเมื่อมีถนนตัดผ่าน ทั้งในเรื่องการคมนาคม วิถีชีวิตเศรษฐกิจ การเพิ่มขึ้นของประชากรในหมู่บ้าน การเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือการคมนาคม ซึ่งจากเมื่อก่อนที่เดินทางทางน้ำ โดยการใช้เรือ เมื่อมีถนนเข้ามา ก็ได้เปลี่ยนมาเดินทางทางถนน ในส่วนวิถีชีวิตในก่อนที่จะมีถนนตัดผ่าน วิถีชีวิตก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือการเดินทางไปไหนมาไหนสู่กันลำบาก แต่เมื่อมีถนนเข้ามาก็ทำให้วิถีชีวิตการใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ในด้านเศรษฐกิจจากเมื่อก่อนที่ไม่มีถนน ในการนำยางพาราออกมาขาย จึงนำยางพาราออกไปขายได้น้อย เพราะต้องใช้วิธีการแบกออกไปขาย และต้องเดินไปทำให้เสียเวลา แต่เมื่อตอนมีถนนเข้ามาทำให้การนำยางพาราออกไปขายทำได้อย่างง่ายดายขึ้นเยอะ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และยังส่งผลรวมไปถึงการเพิ่มขึ้นของประชากร ในตอนที่มีถนนตัดผ่านใหม่ๆ ซึ่งหมู่บ้านสองแพรกเป็นทางผ่านทำให้มีการสัญจรผ่านไปมามากมาย ก็มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้น ทั้งนี้โลกของเราไม่เคยหยุดหมุน ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งประวัติศาสตร์ท้องถิ่นทำให้เราสามารถทราบถึงความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้ สามารถอธิบายให้คนรุ่นหลังหรือผู้ที่สนใจ สามารถทราบได้ถึงประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านได้ กระผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ